Lost in your eyes, under your spell.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะผมโฮแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านที่อยู่ในเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวงหรือ F4 นะคะ เป็นคาเฟ่ไปกัน
Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time?
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถจากเอ่อเถาหยวนนะคะ มาไทเป Main Station นะคะ ซึ่งคือเมืองที่แพทอยู่อ่ะ มันคือเถาหยวนใช่ปะก็คือเราก็ต้องนั่งแบบ เอ็ม อาร์ ที มาลงที่ Main Station ไทเปก่อน แล้วก็คราวเนี้ยก็จะถึง เอ็ม อาร์ ที ของที่ไทเปแล้ว แล้วเราก็คือจะต่อไปคาเฟ่กันเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนั่งไปที่ร้านนะคะ ร้านที่มันจะอยู่ในเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวง แล้วคือแบบเป็นร้านที่แบบเต้าหมิงซื่อกับซันชายอะมาเดทกัน ตอนนี้เราก็นั่งจากอ่า เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหม เราก็นั่งสายสีแดงมา เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเราจะหลงหรือเปล่า <laughs> แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า พี เอส ปูปูนะคะ จะแบบตกแต่งร้านด้วยแบบมีรถ เขาเรียกรถอะไร รถน่ารักน่ารักเงี้ย เป็นแบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ร้านที่เราจะไปนะคะ พี เอส ปูปูวันนี้นะคะ ป่ะ เราไปดูข้างในกัน
I wanna savor every thought
ร้านนี้นะคะ สามารถนำสุนัขเข้าได้นะคะ
you and I getting together.
ปะเข้าไป
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So
และนี่นะคะคือเมนูของทางร้านนะคะ
I wanna touch, kiss you.
นี่ค่ะ
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านอ่ะก็จะมีรถเป็นแบบคันๆนะเขาเรียกรถเลยนะรถโฟล์กเหรอ รถโฟล์กที่เป็นคันๆที่แบบเอามาแต่งในร้าน แล้วก็ร้านนี้นะคะ สามารถนำอ่าเขาเรียกไงนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แล้วก็มีอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมันผ่านมาแบบ ยี่สิบ ปีแล้วอะแต่คือร้านก็ยังแบบ popular อยู่ แล้วก็ยังแบบน่าหาทำนะคะ แล้วก็
I'll never be the same. Can't believe we found something.
แล้วนี่คืออาหารที่สั่งมานะคะ เป็นสลัดนะคะ คือแบบ ก็จะเป็น healthy สุดๆ แล้วก็อันเนี้ยเป็นนม นมกล้วย <laughs> แล้วคือแบบ อันเนี้ยคือจะบอกว่าแบบ คือไอเนี้ยคือแบบรสชาติคือกล้วยแบบเหมือนกล้วยไปปั่นกับนมแบบ origi มากๆ คือแบบ <laughs> ประมาณนี้ ในฉากอะคือจะเป็นซันชายกับเต้าหมิงซื่อมาเดทกันที่ร้านนี้แล้วเขาก็นั่งรถคันนี้เลย แล้วเขาก็คิดดูดิยี่สิบปีแล้วอะเออตำนานปะแล้วคราวเนี้ยคือ พอมาถึงอะเหมือนแบบนางก็สั่งแบบขนมกัน เออ แล้วคราวเนี้ยพอเต้าหมิงซื่อแบบจำได้ว่าคือเต้าหมิงซื่อแบบ เหมือนซันช่ายป้อนเต้าหมิงซื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วแบบ แล้วเหมือนแบบพอหลังจากนั้นซันช่ายก็แบบเหมือนเอาช้อนอะไปแบบถูกับทิชชู่อะเออ แล้วแบบเต้าหมิงซื่อก็พูดว่า เธอรังเกียจน้ำลายฉันเหรอเราเคยจูบกันแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเอออันเนี้ยมันเป็นแบบเป็นฉากประมาณนี้นะคะ <laughs> แบบเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักอะไรอย่างงี้ป่ะแบบรักใสๆหัวใจสี่ดวงเวอร์ชันไต้หวันนะคะ ทุกคนลองไปดูมันก็แบบตั้งแต่แพทแบบเด็กๆอ่ะเออเอ้ยดูแก่เลยอะ
Is good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ ก็วันนี้เท่านี้ก่อน เจอกัน vlog หน้า บ๊ายบาย